สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรมาร์กหน้าแบบง่ายมากเลยค่ะทุกคน สูตรนี้ก็ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook ช่อง Mook Berry Channel แล้วก็ช่อง Mook Berry สี่สิบก็สวยได้ให้มุกด้วยนะคะ เราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
สูตรนี้นะคะเราก็จะใช้นมเปรี้ยวค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็ให้เรานำไปแช่เย็นให้จัดๆเลยค่ะ นมเปรี้ยวเขาก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยป้องกันสิว ช่วยลดรอยแดงจากสิวด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยค่ะ ก็ให้เรากะปริมาณนมเปรี้ยวได้ตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นนะคะส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำส้ม apple cider ค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีน้ำส้ม apple cider ก็ใช้เป็นวิตามินซี ใช้เป็นน้ำมะนาว ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศก็ได้นะคะสำหรับน้ำส้ม apple cider ก็มีขายตามห้างสรรพสินค้าค่ะ น้ำส้ม apple cider เขาก็จะช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ ช่วยขจัดพวกสิ่งสกปรกที่อุดตันที่รูขุมขนของเราด้วยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำส้ม apple cider หนึ่งช้อนชาค่ะ เพราะว่าเขาเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
สำหรับขั้นตอนวิธีการใช้สูตรนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ โดยการล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพื่อเป็นการเปิดรูขุมขนค่ะ จากนั้นก็ให้ใช้สูตรนี้มาร์กให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ โดยการใช้สำลีแผ่นแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่มีสำลีแผ่นก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครที่มีแผ่นมาร์กก็ใช้เป็นแผ่นมาร์กนะคะ จุ่มในส่วนผสมจากนั้นก็นำมามาร์กให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ และก็ปิดท้ายด้วยน้ำเย็นค่ะ เพื่อเป็นการปิดรูขุมขนอีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะก็ทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง หรือว่าจะทำทุกคืนก็ได้ค่ะ เมื่อเราทำเป็นประจำติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์นะคะ สองถึงสาม สัปดาห์ เราจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงค่ะ จะรู้สึกว่าผิวหน้าจะกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็รูขุมขนก็จะกระชับ ผิวหน้าก็จะเรียบเนียนยิ่งขึ้นค่ะ เวลาที่เราแต่งหน้าก็จะแต่งหน้าได้เรียบเนียนแล้วก็ติดทนยิ่งขึ้นค่ะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ